ฮัลโหล สวัสดีครับ ไม่ได้เที่ยวไหนเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> เหตุผลเดียวคือ เวลาก็ไม่มี งบประมาณก็ไม่มี ก็นะฮะ มาเขื่อนอีกแล้วครับ มาทำกิน วันหยุด เอาจริงๆคือวันหยุดช่วงนี้ผมมีวันหยุดน้อยมาก แล้วก็ หลักๆคืองานเยอะนะครับช่วงปลายปี โรงแรมมีงานเยอะครับ จะหยุดไปเที่ยวไหนนี่คือลำบากแล้วด้วย แล้วก็งบประมาณก็น้อยด้วย เก็บๆก่อน เดี๋ยวหลัง เนี่ยมีวันหยุดที่ว่าพอที่จะหยุดได้สักวันสองวันก็ มีโอกาสก็จะไปโน่นไปนี่น้ำเต็มเขื่อนแล้วฮะ ปีนี้ฝนเยอะครับฝนมาเยอะมากท่าน มาเยอะแบบสุดๆนะฮะมาแบบ จากน้ำแรงๆที่เห็นก่อนหน้านี้ ตรงนี้ลงไปได้เลยนะ ใครที่เห็นผมไปทำอาหารอยู่ผมเดินลงไปถึงน้ำตื้นๆเลยคลิปก่อนๆหน้านั้น วันนี้ก็มาทำอาหารอีกแล้ววันหยุดครับพรุ่งนี้ต้องทำงานอีกได้หยุดหนึ่งวัน นะครับมีงานมีฟังก์ชันเข้าเยอะครับฟังก์ชันของงาน ก็ เอาละ อย่างน้อยๆก็ต้องทำกินสักมื้อสองมื้อ นะก็ทำกินปกติแหละเอาไว้ให้กินวันนี้ก็ซื้อปลามานะครับ จะย่างปลาอีกแล้วฮะ คือของที่ทำก็ของที่อยากทำนะอยากกินอย่าบอกว่าอยากทำเดี๋ยวเข้าไป ในเขื่อนครับตัดใบตอง เอาไปย่างปลา
ชอบใช้ใบตองใน
การ ตรงนี้ใกล้ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้เอาง่ายกว่าเอานี้เอาง่ายเจอแล้ว เดี๋ยวขอจอดรถก่อนตัดใบตองนิดนึงผมชอบย่างปลา โดยใช้ใบตอง ลอง นะลองมันไม่มีถ่านเลยนะฮะย่างถ่านก็ได้แต่ผมอยากลองใบตองมันนิดหน่อย มีดไม่ค่อยคมเลย มีความคมอยู่ ชอบเป็นไหนแบบนี้นะครับสำหรับสาย ถ้าบอกว่าสายขี้เกียจรับ <laughs> นะครับก็มันรูดได้ไวแล้วก็มันทำความคมแบบ หยาบๆได้ไวเอาง่ายๆสองทาง สามทางเอาไปลอง เวลาย่าง การย่างเนี่ยการย่างไม่ใช่ง่ายๆนะสำหรับสายเพิ่งทำ อะไรต่างๆเพราะว่า อุปสรรคมันมีอยู่ข้อเดียวคือ กว่าจะก่อถ่านติดในเตาจะย่างถ่านโน่นนี่นั่นแต่ถ้าใครเป็นสายแคมปิ้งจะรู้ดี สามารถทำได้ เรามีอุปกรณ์พร้อม เนี่ยเวลาน้ำเต็มระดับก็เหมือนที่ผมบอกมันจะถึงตรงนี้นะเนี่ยมันเป็นรอยอยู่เลย มันไม่เกินนี้ครับนี่มันก็ไหลออกจาก ช่องปล่อยน้ำแล้ว ตรงนี้นะที่มาประจำเพราะว่านี่ฮะตอนนี้ประมาณเที่ยงพอดี 11:58 มีต้นไม้ฮะ แล้วมันล่มแล้วก็ลมมันพัด มันเหมาะสำหรับการทำกิน อากาศลมพัดสบายๆตัวของ หนึ่งลมพัดสบายแล้ว สองตัวของ พื้นที่ได้ สามตัวของการทำอะไรสะดวกนะฮะ ปลาย่างขมิ้นเหมือนเดิม จะตั้งเตาย่างปลา นี่ ปั๊บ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  ซื้อปลาโอมาหนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่ นี่ถ่านไม้เกี้ยได้ใช้งานแล้วครับ ไม้เกี้ยนี่ซื้อมาจากจังหวัดน่าน เดี๋ยวดูว่านะ <laughs> หมดแล้ว มันมีอยู่ของเก่า เดี๋ยวใช้ของเก่าให้หมดได้ จิ๊บ ถ่าน อ๋อ มีไม้เกี้ยเก่าอยู่ จะใช้ไม้เกี้ยเก่าให้หมดเลย ไม้เกี้ยนี้เป็น โอ้ ปี 2 ปี 3 ปีแล้วเนี่ย ผมจะใช้หมด ถามว่าทรุดโทรมมากแล้วนะ แต่มันยังใช้ได้อะ เอาแผ่นรองล่าง แผ่นรองไฟอย่างอีกแผ่นหนึ่งนี่ ผมถือว่าเป็นตัวชุดที่มันเก็บพับในตะกร้าได้ แล้วก็มันยังใช้ได้งานอยู่ตลอด โอเค กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของตัวเองไปตามเรื่องฮะ แต่ว่าต้องใช้หมด ใครหลายคนที่เป็นสาย DIY นะ ของเรานี่เป็นสาย DIY ของผมนี่สาย DIY นะฮะ ไม่ใช่เป็นสายรถมงรถบ้านอะไรเขาไม่ใช่หรอก ไม่เกี่ยว เป็นสาย DIY ปรับปรุงของที่ตอบโจทย์การใช้งานของตัวเองว่าต้องใช้งานอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ น้ำ ล้างปลา หุงข้าว ล้างจาน ต้องใช้น้ำหมด ถามว่าคิดถูกไหมน้ำหลังคา คิดถูกครับผม ผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ เดี๋ยวก็พอถังนี้มันใช้ไม่ได้ เสื่อมสภาพ ผมมีทางเลือกของถังที่ดีกว่า มีงบนะ ซื้อถังเป็นแบรนด์หรืออะไรที่มันติ้มเตี้ยกว่าตัวถังเดิมเนี่ย ผมก็จะซื้อนะ ในอนาคต ตั้งหลังคาแล้วปล่อยน้ำ ทำระบบของผมเนี่ย น้ำไหลแรงมากนะท่าน นี่น้ำไหล น่าจะความสูงประมาณเกือบ 2 เมตรนะ ถ้าเราวัดเงี้ย เมตรกว่าๆ เห็นไหม ได้น้ำที่ไม่ต้องใช้ปั๊ม ของผมแก๊สพอไหม โอ้ พับพับพับ มีฝุ่นไม้ ผมใช้แก๊สกระป๋องธรรมดานะครับ ในการใช้ มีเตาแก๊สอยู่หลาย สองรุ่นสามรุ่นอยู่ตอนนี้ จะใช้แบบธรรมดา เป็นเหมือนชีวิตถีชีวิตไปแล้วนะ โอเค เนี่ย แก๊สกระป๋องธรรมดา มิสเตอร์ DIY โน่นนี่นั่น 29 บาท 250 กรัมมั้งตัวนี้ ใช้ได้อยู่ อย่างน้อยบังลมไกลๆ สักสองด้านนี่ท่าน มันก็ไม่โดนทั้งหมดอะนะ มันก็จะพอกันให้นึ่งได้ เราจะรู้ว่าเราทานประจำประจำประมาณเท่าไหร่ เราทำสิ่งที่ทำได้แล้วกัน ผมว่าความมีความสุขของตัวเองก็ฮิวใจแบบสิ่งที่ทำได้ไม่ต้อง ไป อะไรเยอะกับ หลายๆอย่าง คือ ตัวไหนที่ทำมันต้องใช้เวลาก็จัดการได้ก่อนนะครับ ไฟดับละเดี๋ยวก่อน จุดใหม่ ตั้งได้เลยครับ ปลาตัว ผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับปลา เพราะว่าขี้เกียจไปรอซื้อปลาวันนี้ตลาดยังไม่เปิดเลยเที่ยง ของตลาดบ่ายนะ แล้วก็ นี่เดี๋ยว ปลาทอดเครื่องปลาทอดเครื่อง ใช้พวกเครื่องในแล้วก็หัว ถูกใจผมแหละหลักๆผมชอบกินเครื่องผมซื้อเครื่องแกงแต่เครื่องแกงซื้อมาผิดประเภทหนึ่งน่าจะเป็นเครื่องผัดเผ็ดผมเอาซื้อเครื่องแกงพริกมาโอเคผมทอดเครื่องแกงพริก นะครับแล้วก็ปลาย่างขมิ้น ก็เลย ไม่ขูดเปลือกเลยนะเอาจริง ผมรับเปลือกมันได้ <laughs> จริงๆสมควรจะขูดเปลือกนะครับ สมควรสำหรับสายที่นั่นแต่ผมชอบขมิ้นกับเกลือ เดี๋ยวหมักปลาก่อนครับหมัก เอาขมิ้นลองตำผมตำขมิ้นกับเกลือนะฮะ เกลือใส่เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินเพราะผมใส่อลูหลักๆสูตรของผมเวลาย่างขมิ้นเกลือเนี่ยมันกลิ่นขมิ้นในตัวหลักอยู่แล้ว1 2เกลือมีความเค็มแค่นั้นเองแล้วก็ใส่พวกคนอ คนอก็เค็มแล้วหมายความว่าใส่เกลือนี่พอที่จะ ให้มัน มีความประเล่มประเล่ม ความชอบกับความชอบ หอมอ่ะ นี่คือหอมขมิ้นกับเกลือ ตามให้พอละเอียดนะครับไม่ถึงกับ ยิบแต่ก็ให้ทาปลาแล้ว แหลกพอสมควร แจ่ม ขมิ้นกับเกลืออย่างเดียวไม่อร่อย มันได้ความเค็มกับความขมิ้นแต่มันโอเคอยู่นะ ต้องคนอด้วยครับ คนอนี่1ช้อนเลยครับ เยอะไป ว้ายอย่าหกสิครับ เสียของ หกไปแล้ว ปัดออกปัดออก คนอปรุงรสมาแล้วนะก็ผมว่าโอเค คลุกเลย ขมิ้นขเนือกรอ <laughs> ขมิ้น คนอ <laughs> แล้วก็เกลือ ขมิ้นรู้อยู่แล้ว สีแดงแปรด ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใส่ไปเลยครับ กำลังดีแล้วรสชาติก็เอาที่ชอบนะ อย่าให้มัน เราบอกว่า แล้วแต่ นะแล้วแต่ของเจ้าของคนกินเลย ผมกินรสชาติเนี่ยผมจะรู้ว่าประมาณขนาดนี้ เกลือเนี่ยเคยใส่เยอะไป นะครับ อยากให้มันเค็มไง เลยใส่เกลือ เยอะไป ไอ้เยอะไปเนี่ยมันเยอะไปจริงๆ คือมันเค็มเกินไปเวลากินกับข้าวไม่อร่อย เพราะมันเค็มเกินไป ผมคนทานเค็มนะแต่ว่าเค็มเกินไปนี่ก็ไม่ผ่าน นี่ทาไปเลยครับท่าน ตัวนี้อยู่ความชอบนะครับว่าคุณจะใช้ขมิ้นเท่าไร ข้าวได้ยินเสียงวีวีแล้วครับ น่าจะสุกแล้ว ว้าว มาตามคำเรียกร้องครับสุกแล้ว ขอ อย่าดิบ <laughs> ก็สวยครับ อย่างนี้สวยอยู่ ไม่ได้สวยนะ กำลังดี ถ้าสวยมันจะแข็งไป แต่มันยัง เดี๋ยวมันนึ่งให้เสร็จอีกที ก่อไฟ ถ่านแล้วครับ เอา ใส่ถ่านใส่ถ่าน อ่าฮะ ถ่านไม่ติดไฟสุดท้ายก็ไม่ได้กินปลาย่างอีก จริงๆนะ ใส่ไปก่อนให้มันติดก่อน เหลือดับได้ ก่อไฟแล้วก็รอ เดี๋ยวเกลี่ยเขานิดหน่อย พร้อมย่างครับผม นี่เหลืองๆอ่อยๆกันเลยครับผม หอมเนี่ย ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆก็ย่างด้วยตะแกรงก็ง่ายนะแต่ผมชอบใช้ใบตองห่อ เป็นเหตุผลส่วนตัว เหมือนกับอบปลาครับท่าน เดี๋ยวมันก็จะสุก นั่นคือด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็ไม่ได้อะไรมาก ปูเพื่อเก็บความร้อนมันนิดหน่อย ปั๊บ ปิด แย่แย่เปิดแก๊ส ลมไม่ได้แรงมากโอเคตั้งได้ น่ากินอ่ะ ไม่ต้องเยอะ นี่ เพราะเขารัดตัวแบบสบายๆ อะท่าน ว้าว ดีดีดี ได้เลย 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 ว้าว เจ๋ง เดี๋ยวขอให้น้ำมันรัดตัวหน่อย ผมจะทำปลาทอดเครื่องใส่เครื่องแกง 1 ขีดเลย ผมว่าน้ำมันขนาดนี้น่าจะ โอ้ เครื่องแกงลงไปผัดเลยครับผม กระทะร้อนละ ตุ๊ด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  โอ้โห อ่าฮะ ใช่ เอาน้ำมันออกเยอะแล้ว ถูกต้องแล้วครับผม ปลาทอดเครื่องที่ผมทำสูตรนี้ มันเป็นปลาทอดเครื่องที่ไม่ใส่กะทินะครับ ใช้เครื่องแกงแบบนี้ ผัดในน้ำมัน ถูกต้อง ความคิดถูกต้อง ใส่น้ำมันอีกนิดนึง กะปิไปหนึ่งก้อน ปาบ โอเค ผัดเครื่องแกงให้สุก เปิดไฟเบาๆ ดีกว่านะครับ เปิดไฟเบาๆ เครื่องแกงจะได้ไม่ไหม้ หวานลงไปก่อนครึ่งช้อน แล้วชิมอีกที ผงนัว ปลายช้อนเหมือนกัน ปุ๊บ ผัดครับผม เปิดไฟเบาๆ ผัดเครื่องแกงก่อน ว่าเดี๋ยวลองเอาปลามาผัด ให้เครื่องแกงเขาเคลือบกับปลา ใช่เลย กลิ่นที่คุ้นเคย มันจะเป็นเครื่องแกงที่ออกติดน้ำมันน้ำมันนะ เวลาปลาของภูเก็ตพังงาเขาเรียกว่าปลาทอดเครื่อง แต่ผมไม่แน่ใจว่าสูตรเขาทำแบบผมไหม เนี่ยผมผัดปลาก่อน ทอดปลาไปสักหน่อยก่อน เดี๋ยวพอลงปั๊บเราก็จะเหมือนให้มันเข้าเครื่องไปรัดอีกทีหนึ่ง นี่น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ของเขาอาจจะมีสูตรอะไรพิเศษ สูตรลับ เฉพาะ ผมอาจจะกินรสชาติผมจะรู้เนี่ย แต่ก็สไตล์ออกมาเนี่ย ผมทำตามความนึกคิดประมาณอย่างนี้ ไฟก็อืดนิดนึง เดี๋ยวผมก็ชิมเลยนะครับ ว่าไม่ดราม่านะ ผมทำกินทานก็ผมชิมด้วยไอ้นี้แล้วกัน เครื่องแกงปรุงรส ถ้าปรุงรสออกมาแล้วเนี่ย เครื่องแกงกับปรุงรสมันจะได้รสชาติที่เราต้องการ เพราะมันเป็นเครื่องแกงกับปลาทอด สำลัก เครื่องแกงอร่อยมาก ฉุนเลย ใช่เลย คลุกกับข้าว อร่อยครับ มันเลย มันแบบมันจริงๆ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เพราะว่าปรุงไปตามสูตรของตัวเอง อร่อยแล้ว ใส่ปลาลงครับผม ปลาเยอะไปด้วยซ้ำ ถ้าเทียบนะ ปลาสมควรทอดก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มันจะได้รัดตัว แล้วก็คราวนี้เราก็ให้ปลากับเครื่องแกงมาอยู่ด้วยกัน ถ้าผมคิดถูก ผมคิดถูกแล้วนะครับ แต่ว่าแล้วแต่นะ ผมไม่รู้ว่าสูตรผิดสูตรถูก ก็ถ้าเกิดเรารอปลามาก่อนเนี่ย เราลงเครื่องแกงเนี่ย คือปลาก็สุกในระดับนึงนะครับ นี่ก็ลงเครื่องแกงแล้วให้มันรัดตัว เครื่องแกงจะมีความนัวๆของแกง เครื่องแกงแบบ คุณไปซื้อปลาทอดเครื่องของภูเก็ตพังงาที่เขาขายเป็นชิ้นหรือเป็นตัว เนี่ยผมมารอบนี้ผมเอาหัวปลาตัวนี้ เพราะผมสามารถทำเป็นทั้งปลาแล้วก็ย่าง แต่เนื้อปลาเนี่ยไม่รู้จะอร่อยแบบมันไม่ใช่เครื่องแกงเลยครับ ถูกใจเลยท่าน แล้วก็เปิดไฟเบาๆ เพื่อให้เขารัดตัวกัน ไข่ปลาท่าน ถูกตามสูตร อร่อยไหม อร่อยครับ เพราะว่าเครื่องแกงผม มันก็ไปรัดเนื้อปลา ฮัลโหล พูดเป็นภาษาใต้ปลาทอดเครื่อง แต่ส่วนมากเขาใช้ปลาอื่นทำกันนะ ผมเอาปลาโอนะครับ เนื้อ <laughs> รสชาติคือรสชาติของผมที่คุ้นเคยเลย อร่อย เครื่องของปลาทอดเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องมันเลยครับ จริงๆแล้วตัวเครื่องมันเลย เดี๋ยวคลุกข้าว คือตัวเครื่องสามารถคลุกข้าวกินได้แบบเยอะๆ เพราะว่าผมลองไอ้ตัวด้านล่างหนา ถ่านมันจะหมดซะก่อนหรือเปล่า นิดนึง หอมครับหอม โอเค ไปเก็บปลาครับ วันนี้จะกินข้าวแล้ว ผมรอปลาแห้มๆได้ดังใจหวังแล้วนะ เดี๋ยวมาดูปลาแห้มๆของผม หน้าตาจะเป็นอย่างไร นี่ เปิดเลยครับ นี่เมื่อกี้มาพลิกด้านแล้วนะ นี่ <laughs> แห้มสมใจครับ อย่างนี้เลยแห้มๆ ขมิ้นเหลือง ผมพลิกด้านที่เป็นเนื้อนะฮะ ได้ดังใจเลยท่าน โอ้โห ท่านดูสิ มันจะร้อนๆ ระอุเงี้ย หอมมาก เหมือนปลาย่างถามว่าแห้งไหม ก็ไม่ได้แห้งแบบแห้งสุดนะครับ ไอตัวของไอเนี้ยเดี๋ยวเอาออก ได้ดั่งใจ หาง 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 ปกติย่างจากด้านนี้แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งให้ได้ความ เขาเรียกว่าแห้งๆ เกรียมๆ แบบขมิ้นแห้งเกรียมอะท่าน ใครที่เคยสัมผัสรสชาติอย่างนี้ก็จะ ผมชอบ <laughs> โอเคครับ เนี่ย อร่อยมาก ปลาย่างขมิ้นสูตรโปรดผม ขอชิม เนื้อเขาจะเป็นริมๆ เนื้อปลาทูน่าตรงโซนที่เราเรียกว่าเป็นที่ตุกขมิ้นมันก็จะนั่นหน่อย ข้างในมันก็เป็นรสชาติของปลาทูน่านะ ก็ ผมบอกคนที่ชอบแล้วกัน สุดยอดเลย สายทานปลาไม่สมควรพลาด นี่ปลาทอดเครื่อง อันนี้ทาน 2-3 วันเลยนะ เดี๋ยวเอาไปเวฟ อร่อย อร่อยแน่ๆ แล้วก็ปลาย่าง ปลาหนึ่งตัว โอ้โห กินกันหลายคนกินเลยนะ อร่อยครับ ผมการันตีด้วยตัวเอง <laughs> เพราะผมอยากกิน เดี๋ยวเอาส่วนของตัวโครงกลางก่อนนี่ ตัวนี้ นี่คือโครงกลางนะครับ เดี๋ยวมันมีกระดูกอยู่ข้างใน มันจะแห้มๆ มาก เนี่ยเนื้อ โอ้โห หอมปลาทอดเครื่อง เครื่องแกงหอมมาก ตามด้วยตัวของที่เอาใบตองมาแปะๆ ไว้ เพราะว่าแมลงครับ แมลงวันมันจะมีมาบินมา ข้าว นี่ วันนี้ตื่นนอนเต็มที่ ถามว่ามันไม่ได้ทานข้าวเพราะไม่ได้หิวนะครับ วันหยุดจะเป็นอย่างนี้แหละ โดยประมาณเนี้ย พุงปลาตับปลา ความเป็นมันอยู่ หอมอะ ทำปลาทอดเครื่องครั้งแรก ได้เลย เหมือนติดตือเลย <laughs> พุงปลาอร่อยฮะ อร่อย อร่อย เนี่ยมันจะคลุกข้าวประมาณขนาดนี้ในการกินต่อหนึ่งจาน เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้ มันจะเผ็ดกำลังดี ใช้ไฟอ่อนๆ นะ ผมว่าใช้ไฟอ่อนๆ คือทอดปลาก่อนจะดี ปลาจะไม่เละ ผมทำไม่เป็นนะ อร่อยอะ ไข่ ไข่ปลา อร่อย เครื่องแกงนัวกำลังดีครับผม ใช้เครื่องแกงเผ็ดนะ นะฮะ เอาเครื่องแกงนี้เป็นเครื่องแกงมัน เวลากินก็เอาไปเวฟ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ฮะ นี่ผมพากินโรงแรมอย่างนี้นะ ตักไปกิน คลุกข้าวกินมื้อเที่ยง อร่อย ใช้ไฟอ่อนในการผัดเครื่องแกง ผมว่ามันดี มันไม่ไหม้ครับ มัน ปลาโออร่อย โหย คนชอบปลาย่างนะ นี่ปลานี่เขาย่างไปใส่ตัวของไอ้อะไรอะ แกงไตปลาอะไรเนี่ย ผมชอบย่าง ขอทานอย่างมูมาม โอเค ของส่วนใหญ่ก็ล้างหมดแล้ว เดี๋ยวเหลือจานชามพวกนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ล้าง เอาไปที่ห้อง ล้างจาน หม้ออะไรผมล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเก็บ เตาเดี๋ยวก็ดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็ดทำความสะอาดก็ใส่ในพร้อมถ่าน ใช้ได้ดีครับไม้เกี้ย บรรยากาศบ่าย 3 วันนี้แดดมันบังแล้วนะ แดดร่ม ท้องฟ้าแจ่มใสครับ กินข้าว โอเค นะครับ โอเคครับ ปิดคลิปครับผม เนี่ย เดี๋ยวนั่งดูซีรีส์สักหน่อย อิ่ม ฟิน มีความสุข อากาศตอนบ่ายนี่มันแดดส่องนิดหน่อยนะ ลอดช่องอยู่นี่นิดนึง แต่ก็ฟินครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปต่อๆ ไปครับผม สด ณ เขื่อนบางวาด กะทู้ ภูเก็ตครับ